เต้นไปเต้นเต้นได้จะทานเรื่อง หัวตำอ่ะเต้นได้เต้นได้เด้แม่มันจะผุ่มขางมานอนในไอ้าย เด้ค่ะเด้ค่ะ อืม เด้ค่ะเด้แม่มเลยวะลูกบ่ได้เห็นได้บาดนี้เอ้า เด้ค่ะค่ะเด้ค่ะ น่ะ ตาน่ะ
เต้นก่อนเต้นก่อน เต้นเร็วเอาฟ้อนฟ้อนก่อน
เอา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 
เอา เออ ความตั้งใจหลายนะ
มานอนบ่อนที่เป็นหยัง บ่กินนอนบ่อนบ่ เออ
ส่งแม่มึง
เอาเต้นเต้นเร็วๆลิงลิงเจงลิงเจง
เพราะว่ารับโทรศัพท์
ลิงเจงลิงเจงลิงเจง หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาบ๊ายบายพ่อ บ๊ายบาย ส่งจูบ เออ